ช้าก่อน เอาเลยเหรอ เอา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวอันนี้เจ็บปะเนี่ยหรือตลก
เจ็บตลกเจ็บตลก ลมได้ไงอ่ะ
ก็มาลายผิดอ่ะว้า
เลยอ่ะ
ฮะ
ออกก่อน
จะออกเลยไหม ไม่เล่นแล้ว
แล้วที่มันจะไม่ต่อ
จะแก้ตัวเปล่า
ไป เปียกหมดเลย
ค่อยๆเนาะไม่เป็นไรเนาะ ค่อยๆเนาะ
เปียกอะไม่ชอบเลยอ่ะ
เจ็บป่ะ นิดเดียวนะ
มีอะไรขึ้นมาหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนู่นก็ต้องเปียกเนาะอย่าลังเลมันเลยลายนี้นะ เยี่ยม โอเคไปเลยเดี๋ยวตามไปไปเลยไปเลย ไปเลยจะอย่าลังเล เลย ระวังโคลน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ระวังโคลนเนาะตรงเนี้ย เห็นโดนขาไม่เป็นไรใช่ไหม เจ็บขาเปล่า เจ็บตรงไหนเปล่าเจ็บป่ะ เขาเห็นขาหนูอะเจ็บไหม พูดกับเขาสิ เจ็บเปล่า
ไม่รู้
ตรงไหน เดี๋ยวนะนั่งพักแป๊บนึง
อะไรเนี่ยทำไมหนูล้มล่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไป อย่าลังเลไปเลยแค่นี้ เอาเฮ้ยไปไหน <laughs> ข้างบน งั้นรอ แป๊บ รอแป๊บนึง
ดูบอลนี้
ดับเครื่อง
ก็นั่นไงให้นำอ่ะ
ดับเครื่องก่อน ดับเครื่อง ดับเครื่องเลยดับเลยไม่ต้องเกียร์ เอาสติสติ โอเคเอาใหม่
น้ำเต็มเลยรองเท้าเนี่ย
ไม่ต้องกลัวลงไปเลย
รับคำท้าครับยิ่งกว่าไอ้บัตเก็ตอีก ไปแล้ว
ไม่โอ้ดูยางมัน
เออ
ไอ้สลิกมึงรู้เรื่องเลย
ตอนขึ้นต้องไป ไปแล้ว แล้วแรงไม่พอแล้ว
พอพี่ปั่นได้อยู่พี่
ดูคันนู้นดีกว่า เฮ้ยต้องไปช่วยแล้วอย่างเงี้ย